สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกับกระผมคำผางภูลทับทิม ผู้นำธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ นะครับ บริษัทแห่งระบบภูมิคุ้มกันของโลก ตอนนี้เราก็มาคุยกันสบายๆนะครับ เนื่องจากว่าทุกวันนี้ปัญหาในเรื่องของโรคระบาด โดยเฉพาะไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นมันมีมาทุกวันแล้วก็มีการข่าวนะครับ บอกว่าระบาดตรงนั้นทีระบาดตรงนี้ทีนะครับ มันก็ทำให้เราเครียดพอสมควรนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเครียดไปกว่านั้นนะครับ เราลองมาทำความเข้าใจความเป็นไปเป็นมานะครับของโรคนะครับ ของเชื้อโรคตัวนี้ หรือว่าเชื้อโรคทั่วๆไปนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของเรา เรามาฟังดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นการเสริมทักษะ หรือว่าฟังไว้นะครับ ประดับความรู้กันนะครับ เนื้อหาที่จะพูดกันตอนนี้นะครับ ก็ ก็จะต้องจะกล่าวถึง การคัดเลือกสายพันธุ์โดยธรรมชาตินะครับ ทำไมมนุษย์เราถึงได้อยู่มายันถึงทุกวันนี้นะครับ ไม่สูญพันธุ์แบบไดโนเสาร์บ้างนะครับแล้วก็การกลายพันธุ์ของไวรัสเนี่ยมันกลายพันธุ์ยังไงนะครับ มันเปลี่ยนแปลงไปยังไง ทำไมถึงเรียกว่าการกลายพันธุ์นะครับ แล้วก็ความเป็นอยู่ของมนุษย์พศนี้นะครับ ทำไมมันถึงเกิด มันถึงทำให้เกิดเป็นโรคระบาดได้นะครับ เพราะว่าโรคระบาดเกิดขึ้นกับคน เกิดขึ้นกับคนนะครับ แต่ว่าการที่มันจะเกิดได้ มันก็มีปัจจัยนะครับ ในการที่จะทำให้เกิดเป็นโรคระบาดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าการคัดเลือกสายพันธุ์โดยธรรมชาติ อันนี้พื้นฐานโดยทั่วไปนะครับ มันเป็นการวิวัฒนาการนะครับ เป็นวิวัฒนาการของมนุษย์และสัตว์นะครับ ของคนและสัตว์ ในการที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ให้อยู่ได้นะครับ เพื่อความอยู่รอดนะครับ ก็จะต้องมีวิวัฒนาการ มีการปรับปรุงพันธุ์นะครับ ก็โดยธรรมชาติมันก็จะมีการคัดเลือกเองนะครับ โดยทุกวันนี้อาจจะมีในส่วนของมนุษย์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อพันธุกรรมอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าก่อนโดยธรรมชาติมันก็มีอยู่แล้วนะครับ เขาเรียกว่าการคัดเลือก การคัดเลือกสายพันธุ์โดยธรรมชาตินะครับ และในขณะเดียวกันพวกจุลินชีพพวกเชื้อโรคนะครับ ที่มีขนาดเล็กๆ มันก็มีการวิวัฒนาการการกลายพันธุ์ของมันนะครับ เพื่อเผ่าพันธุ์ของมัน เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ของมันให้อยู่ต่อนะครับเป็นการนี่ก็เป็นการวิวัฒนาการของการคัดเลือกพันธุ์โดยธรรมชาตินะครับ สิ่งที่มีชีวิตอย่างเช่นพวกเราอย่างนี้นะครับก็ดูเหมือนอยากจะสะดวกสบายนะครับสะดวกสบายว่าเออป่วยก็มียากินนะครับไปโรงพยาบาลนะครับเกิดโรคก็มีวัคซีน นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็น เหมือนกับเราเหมือนกับว่าเออวิถีชีวิตมันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับเราเข้าใจกัน นะครับแต่ที่ผ่านๆมาทำไมคน คนรุ่นเก่าๆนะเขาถึงอยู่ได้ นะครับอ่าก็มีล้มหายตายจากบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ทุกวันนี้วิทยาการต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้คนเรานั้น มีสุขภาพที่ดีนะครับเจ็บป่วยก็มียารักษานะครับ แน่นอนนะครับการวิวัฒนาการของคนและสัตว์ นะครับก็จะต้องมีการผสมพันธุ์ นะครับการผสมพันธุ์การสืบพันธุ์นะครับ โดยการ เขาเรียกว่า มีการเปลี่ยนแปลงทางโครโมโซมเปลี่ยนแปลงทางยีนนะครับ โดยพ่อแม่นะครับมา รวมกันนะครับแล้วก็เกิดเป็นตัวอ่อนขึ้นมาใหม่ นะครับซึ่ง การผสมพันธุ์ ต่างๆอย่างนี้นะครับมันก็จะเกิด เเป็น เขาเรียกว่าสิ่งที่มีชีวิตที่ที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เป็นพ่อหนึ่งแม่หนึ่งนะครับแล้วก็มารวมกันบางทีก็ได้จุดเด่นเข้ามาบางทีก็ได้จุดด้อยขึ้นมานะครับ อ่ามันมันจะไม่ใช่ว่าพอสืบพันธุ์หรือว่าพอมีลูกมีหลานนะครับ แล้วมันจะดีไปหมดไม่ใช่นะครับฝ่ายที่ดีฝ่ายที่พิการฝ่ายที่อ่อนแอมันก็มีเหมือนกันนะครับฝ่ายที่แข็งแรง ผิดปกติมันก็มีเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าการสืบทอดทางพันธุกรรมนะครับผู้ที่มีจุดเด่นนะครับจะสามารถดำรงอยู่ได้นะครับส่วนผู้ที่ด้อยนะครับก็จะถูก กับจันถูกกำจัดด้วยโรคนะครับสังเกตว่าคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงก็สามวันดีสี่วันไข้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้อายุก็ไม่ยืนนะครับจะบางทีก็อ่อนแอเกินนะครับไม่สามารถจะมี ครอบครัวไม่สามารถที่จะ มีคู่ครองอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้ ขาดโอกาสทางการ ขยายพันธุ์นะครับก็เป็นการควบคุม ผู้ที่มีจุดด้อยลงไปอีกทางหนึ่งนะครับตามหลักของพันธุกรรมนะครับ ทุกวันนี้มียาฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็ยารักษาโรคแล้วก็สุขอนามัยที่ดีเพราะว่าคนเราเข้าใจเชื้อโรคนะครับพอเข้าใจเชื้อโรคก็จะเข้าใจวิธีการในการที่จะ อยู่กับ เชื้อโรคนะครับ แต่นะครับมันก็มีโอกาสพลาดเหมือนกันนะครับสำหรับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอทีนี้เรามาดูวิวัฒนาการของ ยกตัวอย่างตัวนี้เนี่ยครับในภาพนี้นะครับก็จะมี สัตว์ นะครับตัวที่แปลกกว่าเพื่อนนะครับก็คือ มันเป็นการอาจจะผสมเป็นจุดเด่นนะครับ จุดเด่นของ สัตว์พันธุ์นี้ ของสัตว์ตัวนี้นะครับไม่ใช่สัตว์พันธุ์นี้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวเล็กนี่ก็พันธุ์เดียวกันแหละนะครับแต่ว่ามันจะมีความโดดเด่นไอ้ตัวเนี้ย ตัวที่ขาสูงเนี่ยมันจะมีความโดดเด่นกว่านะครับเมื่ออยู่กันไปนานๆนะครับสืบ สืบสายพันธุ์กันออกมานานๆเยอะๆนะครับเพิ่มปริมาณขึ้น นะครับ พืชผัก หรือว่าอาหารการกินเนี่ยมันอาจจะหมดไปนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องดิ้นรนหาอาหารที่ ที่สูงกว่าเดิมนะครับ แล้วไอ้ตัวที่สูงนี้นะครับมันก็จะได้ประโยชน์คือมันสามารถที่จะกินอาหารได้ในในตำแหน่งที่สูงสูงได้ นะครับส่วนไอ้ที่ไม่สูงนะครับก็จะขาดอาหารแล้วก็ตายไปสุดท้ายนะครับ ตัวที่จะได้ผสมพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปนั่นก็คือตัวที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นนั่นก็คือตัวสูงแล้วหากินในที่สูงได้นะครับก็จะกลายเป็นพันธุ์นี้นะครับพันธุ์ที่ด้อยก็จะถูกกำจัดไปอันนี้ก็เป็นการคัดเลือกสายพันธุ์โดยธรรมชาตินะครับ ระบบภูมิคุ้มกันนะครับจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อมีข้อมูลของเชื้อโรคนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เป็น ข้อมูลของไวรัสนะครับนานาชนิดนะครับนานาชนิดนะครับ เ เมื่อ ไวรัสเข้าสู่ร่างกายโดยธรรมชาตินะครับถ้าเกิดว่า ระบบภูมิคุ้มกันนะครับมีความแข็งแรงพอนะครับมันก็จะผลิตแอนติบอดีนะครับมาจับ กับ เซลล์ของไวรัสนะครับ คือพอไวรัสเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันจะยังไม่เป็นเซลล์นะครับมันจะเป็นแค่อนูส่วนหนึ่งนะครับของพันธุกรรมอาจจะเป็น อาร์ เอ็น เอ หรือว่า ดี เอ็น เอ ก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นมันก็จะหาที่อาศัยนั่นก็คือมันจะเข้าไปสู่เซลล์ของเรา นะครับเซลล์ที่ปกตินี่แหละเสร็จแล้วมันก็จะสร้างโปรตีนนะครับขึ้นมาครอบครอง ในเซลล์ตัวนี้นะครับทำให้เซลล์ตัวนี้กลายเป็นเซลล์ติดเชื้อนะครับ แล้ว ร่างกายก็จะสามารถรับรู้ได้นะครับว่าเซลล์ตัวนี้ผิดปกติแล้วนะครับโดยจะมีแอนติบอดีไปจับในส่วนของ receptor ที่ผนังเซลล์ที่มันเกิดขึ้นใหม่โดยการสร้างขึ้นมาของไวรัสนะครับเมื่อจับไว้นะครับ การสร้างแอนติบอดีนะครับคืออาจจะสร้างได้จากข้อมูลของไวรัสนะครับ เมื่อนะครับแอนติบอดีจับนะครับไวรัสเซลล์ไวรัสตัวนี้เซลล์ไวเซลล์ของไวรัสตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราเกิดโรคได้สุดท้ายมันก็จะถูกกำจัดแล้วก็ทำลายไปนะครับ เนื่องจากการทำงานของแอนติบอดีนั่นเองนะครับแต่ก็จะมีไวรัสบางตัวที่เล็ดลอดไปนะครับแล้วมันก็สามารถที่จะ แก้ไขข้อผิดพลาดนะครับ โดยการสร้างเป็น receptor แบบใหม่นะครับหรือว่าสร้างเป็นตัวจับแบบใหม่ขึ้นมาบนผนัง ของเซลล์นะครับทำให้แอนติบอดีนะครับ เข้าไม่ถึงนะครับหรือว่าไม่สามารถที่จะจับมันได้นะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับแอนติบอดีที่จะจับไวรัสที่กลายพันธุ์ตัวนี้ควรจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าจับแล้วมันจะพอดีกันเลยนะมันจะเข้าไปนะครับแต่ว่าการสร้างแอนติบอดีแอนติบอดีได้เนี่ยมันจะต้องมีข้อมูลของไวรัสด้วยนะครับเพราะถ้าไม่มีมันก็สร้างไม่ได้นะครับ แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดว่า ไม่มีข้อมูลนะครับแอนติบอดีตัวนี้ก็จะไม่มี นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะทำร้ายไวรัสตัวนี้ได้นะครับทำให้มันสามารถที่จะขยายพันธุ์นะครับเพิ่มจำนวนขึ้นภายในร่างกายแล้วก็ทำให้ร่างกายเกิดเป็นโรคนะครับ ในร่างกายของเรานะครับ ทำไมมันถึงเกิดโรคได้นะครับ ก็ด้วยว่าการสืบพันธุ์หรือว่าการขยายพันธุ์ต่างๆของมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นการส่งทอด พฤติกรรมต่างๆจากบรรพบุรุษมาสู่ยุคปัจจุบันนะครับอย่างเช่นนะครับ สมัยก่อนมนุษย์นะครับตั้งแต่โบราณมาไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะครับไม่มีเสื้อผ้า นะครับแล้วต่อมาก็มีวิวัฒนาการนะครับมีเสื้อผ้าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับเพื่อป้องกันตัวเองนะครับอาจจะจากสภาพแวดล้อมจากแสงแดดนะครับหรือว่า จากเชื้อโรคต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึง <coughs> แล้วก็รวมไปถึงนะครับ การสร้างความอบอุ่นรักษาอุณหภูมิของร่างกายนะครับไม่ให้ร้อนเกินไปหนาวเกินไปนะครับซึ่งการร้อนการหนาวเกินไปมันก็จะมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับเรามี สุขอนามัยที่ดีนะครับมีการรับประทานอาหารที่สะอาดปรุงอาหารให้สุกนะครับไม่ให้มีเชื้อโรคนะครับและเราก็ยังมียารักษาโรคที่ดีนะครับถึงแม้ว่าคนคนนั้นระบบภูมิคุ้มกันจะไม่ดี นะครับ จะไม่ดีแต่ยาที่ดีก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยภูมิคุ้มกันนะครับพอยาเข้าไปช่วยภูมิคุ้มกันเสริมภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันก็สามารถที่จะทำลายเชื้อโรคได้นะครับแต่มันจะช้าแต่ถึงมันช้ามันก็มียาคอยช่วยอยู่ นะครับมันก็เลยทำให้คนที่แม้ว่าระบบภูมิคุ้มกันไม่ดีเนี่ยยังดำรงชีวิตอยู่ได้ซึ่งถ้าโดย โบราณโบราณนะครับหรือหรือโดยธรรมชาติแล้วถ้าไม่มียารักษาโรคนะครับผู้ที่อ่อนแอผู้ที่ติดเชื้อก็มักจะเสียชีวิตนะครับแต่ทุกวันที่นี้ไม่เสียชีวิตก็เพราะว่ามียาดีนะครับแล้วก็มีอาหารเสริมที่ดีทุกวันนี้มีอาหารเสริมเข้ามาร่วมแล้วนะครับ หลายคนนะครับใช้อาหารเสริม ซึ่งเป็นการเสริมความแข็งแรงให้กับ ร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแร่ธาตุอาหาร แร่ธาตุต่างๆนะครับที่ร่างกายต้องการแล้วก็รวมไปถึง การเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยก็เป็นเสริมอาหารอีกอย่างหนึ่งนะครับ ด้วยเครื่องมือแพทย์ที่ดีนะครับอาจจะมีเครื่องกระตุ้นหัวใจเครื่องช่วยหายใจอะไรต่างๆนะครับแล้วก็การผ่าตัดอะไรต่างๆนะครับเครื่องมือมันดีไปเรื่อยนะครับทำให้คนที่เป็นโรคนั้นนะครับถึงแม้ว่าภูมิคุ้มกันจะอ่อนแอก็ยังอยู่ได้นะครับมีโรงพยาบาลมากมายแป๊บเดียวถึงหมอนะครับแป๊บเดียวถึงมือหมอก็ทำให้คนเรานั้นเสียชีวิตยาก ขึ้นนะครับแม้ว่าจะมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอนะครับการมีวัคซีนป้องกันโรคนะครับคนเราทุกวันนี้บอกได้เลยว่าอยู่ได้เพราะวัคซีนอย่างกรณีนี้นะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยที่เราเกิดมีระบาดอย่างนี้นะครับก็เพราะว่าภูมิคุ้มกันของคนเรานั้นไม่ไม่รู้จักกับ ไม่รู้จักกับโควิด สิบเก้า นะครับทำให้เกิดเป็น โรคขึ้นมาแต่ว่าใครที่มีข้อมูลของไวรัสนะครับที่มากพอร่างกายก็สามารถที่จะผลิตแอนติบอดีนะครับมาสู้กันได้ถึงแม้ว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งจะเกิด การมีไข้หรือว่าเกิดอาการข้างเคียงจากการเป็นโรคนะครับแต่สุดท้ายก็จะหายเพราะว่า แอนติบอดีเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ การป้องกันไม่ให้ติดเชื้อนะครับด้วยสุขอนามัยต่างๆของเราในการใช้เจลล้างมือการใช้ผ้าการใช้ ผ้าปิดจมูกนะครับหรือหน้ากากอนามัยนะก็จะเป็นส่วนช่วยในการป้องกันไม่ให้ติดโรคนะครับ เชื้อโรคนะครับ โดยธรรมชาตินะครับมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี นะครับไอ้ที่ดีนะครับมันก็จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆกับพี่เลี้ยงเป็นเหมือนกับครูนะครับในการที่จะสอนภูมิคุ้มกันให้รู้จักหน้าตาของเชื้อโรคนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับด้วยอย่างที่ผมบอกด้วย วิวัฒนาการทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับทำให้คนเรานั้นห่างไกลจากจุลินทรีย์กันมากนะครับโดยเฉพาะยาฆ่าเชื้อชนิดต่างๆนะครับเวลากินเข้าไปมันไม่เลือกนะครับว่าเออเนี่ย จุลินทรีย์ดีหรือจุลินทรีย์เลวนะครับมันจะฆ่าเรียบหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ดีมันก็ไปด้วยนะครับพอตัวที่ดีมันไปนะครับมันก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเรามีปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นระบบภูมิคุ้มกันต้องการข้อมูลในการที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะครับ อันนี้นะครับในส่วนของมนุษย์เรานะครับมนุษย์เราเนี่ย แน่นอนนะฮะเชื้อโรคเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราหมด นะครับเราจะหลีกเลี่ยงไปไหนเนี่ยมันก็ลำบากทุกครั้งที่เราหายใจเข้าไปน้ำที่เราดื่มอาหารที่เรากินมีเชื้อโรคเข้าไปทั้งนั้นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในอากาศทั่วไป แต่ว่าเราไม่เป็นอะไรเพราะว่าร่างกายของเรานั้นมีระบบภูมิคุ้มกันที่คอยต่อต้านศัตรูของร่างกายนะครับ และต่อสู้ได้หมดนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลในการทำงานนะครับมีข้อมูลในการทำงานเนี่ยมันจะกำจัดได้หมดไม่มีว่าภูมิคุ้มกันจะสู้ไม่ได้ถ้าเกิดว่ามีข้อมูล นะครับ ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนทหารที่อยู่ในร่างกายของเราในการที่จะต่อต้านสิ่งต่างๆนะครับเป็นเปรียบเสมือน ซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ซูเปอร์ฮีโร่ที่คอย ปกป้องเราจากเชื้อโรค นะครับอันนี้นะครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เรามีกันอยู่นะครับทีนี้ข้อมูลของไวรัสเท่านั้นนะครับที่จะรักษาไวรัสได้ก็เหมือนกับที่ผมเคยพูดนะครับว่าการที่เราจะซ่อมนะครับรถยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งเนี่ยนะครับอะไรมันก็ควรจะเป็นของยี่ห้อนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไวรัสนะครับจะการที่เชื้อไวรัสนะครับร่างกายจะมีแอนติบอดีได้นะครับ ร่างกายจะต้องมีข้อมูลของไวรัสก่อนนะครับก่อนที่จะสร้างเป็นแอนติบอดีนะครับ ทีนี้นะครับระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยคือที่พึ่งสุดท้ายนะครับที่จะสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ในทุกวันนี้นะครับเราหวาดกลัวกันนะครับก็คือยังไงคำตอบสุดท้ายเราต้องอาศัยพึ่ง ระบบภูมิคุ้มกันอยู่แล้วนะครับหรือแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนเข้าไปก็ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันก็ยังเป็นพระเอกภูมิคุ้มกันก็ยังคือสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญอยู่นะครับ ทีนี้นะครับความหวังของมนุษย์เราตอนนี้นะครับสิ่งถ้าเกิดคน ไม่ได้คือข้อที่หนึ่งนะครับคือรอให้ภูมิคุ้มกันรู้จักกับ รู้จักกับโรคนะครับระยะเวลาของการรู้จักกับโรคนี้คือระยะเวลาของการเจ็บป่วย นะครับถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมีข้อมูลของเชื้อโรคมากนะครับระยะเวลาของการเจ็บป่วยของเราก็จะสั้นนะครับโรคก็จะหายเร็วแต่ถ้าเกิดว่า เซลล์ในภูมิคุ้มกันของเรานั้นนะครับ ไม่มีข้อมูลของภูมิคุ้มกันไม่มีข้อมูลของเชื้อโรคเลยอันนั้นก็จะเจ็บป่วยนานนะครับ แต่นะครับ ระยะเวลา ของการต่อสู้ระหว่างเชื้อโรคกับระบบภูมิคุ้มกันนั้นนะครับ มันจะทำให้เราอยู่ได้หรือไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่ยาด้วยนะครับ <laughs> นะครับเอ่อคือตอนนี้ถ้ายาดีมันก็จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันนั้นทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างคือร่างกายที่แข็งแรง มันก็จะทำให้เรามีกำลังพอที่จะสู้กับโรคนะครับ ไม่ทำให้เราเสียชีวิตก่อน คนที่ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับก็มักจะ เสียชีวิตได้เร็วนะครับจากการติดโรคนะครับ แล้วก็การรอวัคซีนนะครับข้อที่สองคือรอวัคซีน รอวัคซีนเพราะว่าอะไรก็เพราะว่ามนุษย์เราทุกวันนี้นะครับข้อมูลของเชื้อโรคนั้นแทบจะไม่มีนะครับ แทบจะไม่มีดังนั้นการจะดำรงชีวิตของพวกเราเนี่ยจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อเรามีวัคซีนนะครับเราต้องอาศัยวัคซีนเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีวัคซีนเราก็จะรอดนะครับเฉพาะ คนที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเท่านั้นที่จะรอดพ้นจากการติดเชื้อได้นะครับถ้าเกิดภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงก็จะต้องอาศัยวัคซีนนะครับ เราก็ได้แต่ภาวนานะครับอขอให้ เชื้อโรคนะครับ ที่มันระบาดอยู่ตอนนี้ให้มันตายไปกันหมดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันกลายพันธุ์ต่อไปนะครับ ดังนั้นวัคซีนคือคำตอบในส่วนของ ผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงนะครับก็อย่างว่านะครับระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเนี่ยเราก็ ตรวจสอบกันยากนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พอจะ รู้ได้นะครับนั่นก็คือ การที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงการที่เราไม่เจ็บป่วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยสามวันดีสี่วันไข้เนี่ยแน่นอนภูมิคุ้มกันอ่อนแอแน่นอนนะครับนั่นก็คืออันตรายนะครับก็ต้องมีการ ดูแลในเรื่องของวัคซีนกันนะครับแล้วก็ตัวที่สามนะครับนั่นก็คือรอภูมิคุ้มกันบำบัดหรือว่า immunotherapy วัคซีนในตามข้อที่สองก็คือการป้องกันไม่ให้ไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะครับแต่ข้อที่สามนะครับภูมิคุ้มกันบำบัด immunotherapy เนี่ยคือการรักษาหลังจากที่ติดเชื้อไปแล้วนะครับโดยการใช้ระบบภูมิคุ้มกัน นะครับมาเป็นตัวรักษา นะครับซึ่งก็จะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายแหละครับ นะครับ ก็จะทำคือค่าใช้จ่ายก็มีมากผู้ที่จะเข้าถึงการรักษาแบบนี้ได้นะครับก็คือคนที่มีกระตังค่อนข้างจะเยอะ นะครับ คนเรานี้จะรอดหรือไม่รอดนะครับอยู่ที่ภูมิคุ้มกันนะครับถ้าภูมิคุ้มกันแข็งแรงมันก็พร้อมที่จะสู้กับโรคได้นะครับ ผมนึกถึงนะครับคำทำนายต่างๆมากมายนะครับของ คนหมอดูบรรดาหมอดูต่างๆนะครับ เขาก็วิเคราะห์เขาก็พูดกันมานะครับมันก็เข้าเขาเหมือนกันนะครับอย่างนี้นะฮะคุณก็คงจะรู้จักนะครับเรือโนอาห์นะครับเรือโนอาห์เนี่ยเปรียบได้กับระบบภูมิคุ้มกันนะครับเรือโนอาห์นี่คือเหมือนกับว่าวันสิ้นโลกว่างั้นเถอะนะครับใครที่อยู่ในเรือลำนี้ก็คือคนที่จะรอดนะครับเพราะว่าน้ำจะท่วมโลกนะครับ ถ้าพูดถึงน้ำท่วมโลกเนี่ยก็คือน้ำท่วมโลกก็คือโรคระบาดนะครับ โรคระบาดดังนั้นนะครับคนที่จะรอดคือคนที่ คนที่จะรอดจากน้ำท่วมโลกคือคนที่อยู่ในเรือโนอาห์นะครับและนะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันนี้คนที่จะรอดจากโรคระบาดก็คือคนที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับมันถึงจะอยู่รอดได้นะครับ คนที่เชื่อในภูมิคุ้มกันเท่านั้นที่จะรอดอันนี้ยืนยันกันอีกทางหนึ่งนะครับ เหล่านี้นะครับที่เล่ามาทั้งหมดนะครับก็เป็นการคัดเลือกพันธุ์ คัดเลือกสายพันธุ์มนุษย์โดยธรรมชาติ นะครับ เรานะครับเราห่างไกลจากข้อมูลของเชื้อโรคเราห่างไกลจากการติดโรคเรานะครับป้องกัน โรคแบบสุ่มๆนะครับอย่างเช่นบางทีเราก็ใช้ยาปฏิชีวนะแบบสเปะสปะบางทีมีอาการของเชื้อไวรัสเราก็ไปกินยาปฏิชีวนะนะครับก็ทำให้แบคทีเรียนะครับ ที่จะมีปฏิกิริยากับยาปฏิชีวนะนั้นนะครับมันก็เกิดการดื้อยาแล้วเสร็จแล้วแทนที่ว่าจะ มีปัญหากับไวรัสก็กลับมามีปัญหากับ แบคทีเรียอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้นะครับมันทำให้ ระบบภูมิคุ้มกันของเรานั้นย่ำแย่ไปหมดเราต้องอยู่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้นะครับเราจะอยู่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลิตยารักษาหรือว่าในเรื่องของการผลิตวัคซีนนะครับแน่นอนนะฮะอย่างวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่กำลังมาตอนนี้มันไม่ใช่วัคซีนตัวสุดท้ายของโลกแน่นอนนะครับเพราะว่าภูมิเพราะว่า ไวรัสหรือว่าโรคต่างๆเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับพอเปลี่ยนไปเรื่อย จากภูมิคุ้มกันที่เคยมีกับโรคนะครับมันก็จะกลายเป็นไม่มีเพราะว่าเชื้อมันได้กลายพันธุ์กลายพันธุ์ไปเป็นตัวใหม่นั่นเองนะครับ ครับนี่ก็คือหนึ่งตัวอย่างนะครับของ เรื่อง ที่เกี่ยวกับโรคระบาด เกี่ยวกับการกลายพันธุ์ของไวรัสนะครับไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะครับไวรัสเองนะมันก็ต้องหาวิธีการในการอยู่รอดของมัน นะครับ มันรวมไปถึงการที่พอมันเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราแล้วนะครับมันก็หลบเลี่ยงได้ถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันของเรานั้นนะครับ ไม่มีข้อมูลที่มากพอนะครับข้อมูลภูมิคุ้มกันเนี่ยสำคัญมากนะครับข้อมูลภูมิคุ้มกันนั้นสำคัญมาก เพื่อที่จะต่อสู้กับโรคนะครับ ก็อันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับก่อนจากกันนะครับในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมท่านที่ไหนที่มีปัญหา ในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะครับ บริษัท โฟร์ไลฟ์ คือบริษัทแห่งระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ท่านสามารถที่จะโทรศัพท์มาสอบถามเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันได้นะครับกับเบอร์โทรนะครับที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า คุณสามารถที่จะโทรมาสอบถามกันได้นะครับสาระเล็กๆน้อยๆนะครับฟังกันพอประดับ ความรู้กันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ดีกว่าว่าเราไม่รู้อะไรเลยนะครับรู้แต่ว่าโรคระบาดโรคระบาดนะครับมันระบาดมายังไงมันจะเป็นมายังไงก็ไม่รู้นะครับอันนี้เนื้อหานี้นะครับก็ เป็นสิ่งที่ เราน่าที่จะ เข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้วิธีการป้องกันด้วยการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงอาจจะเป็นการ ปฏิบัติตัวนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายนะครับหลีกเลี่ยงความเครียด นะครับ แล้วก็อย่าใช้ยาปฏิชีวนะที่พร่ำเพรื่อจนเกินไปนะครับพบกับผมคำผางภูมิเทิบทิมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสุขภาพดีมีเงินใช้ แล้วก็ห่างไกลจากการติดโรคด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ